สำหรับปีใหม่นี้นะฮะก็เป็นปีที่ดีนะฮะอีกปีหนึ่งที่จะเริ่มต้นนะครับการเดินทางครั้งใหม่นะฮะซึ่งการเดินทางในที่นี้นะครับก็หมายถึงการดำเนินไปของชีวิตของพวกเรานั่นเองนะฮะ ปีใหม่ของผมเนี่ยก็เหมือนกับการได้ชีวิตของเราได้ level up ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับก็เหมือนกับการเล่นเกมชีวิตนั่นเองนะครับ level up ไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะสำเร็จ ทุกอย่างที่เราหวังไว้นะครับซึ่งหนทางเนี่ยก็ยังเหลืออีกยาวไกลนะแต่ละปีเนี่ยผมคิดว่าการที่ผ่านพ้นไปปีนึงเนี่ยเหมือนกับเลเวลของเราได้ up ขึ้นทีละเลเวลเลเวล นะครับไปเรื่อยๆนะฮะ จนบางทีเราก็รู้สึกล้านะครับหรือว่าท้อเนี่ยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาในแต่ละปีนะทำให้ผมเนี่ยเคยรู้สึกว่าอยากยอมแพ้นะครับกับเรื่องทุกๆอย่างนะที่ผ่านมาในชีวิตเลยนะครับ แต่ครั้งนึงเนี่ย ผมได้เจอต้นแบบของผมนะครับซึ่ง ทำให้เหมือนกับเปลี่ยนชีวิตของผมไปดื้อๆเลยนะฮะ บางทีนะครับเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนทำให้ผมเนี่ย หันมา หันกลับมามองตัวเองมากขึ้นนะครับ ซึ่งเหมือนกับเธอเนี่ยเป็นแรงผลักดันให้ผมที่จะ มีความฝันในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปนะครับก็ ขอบคุณจริงๆครับสำหรับ เรื่องที่ผ่านมาทั้งปีนี้นะครับ